ครับกำลังเอากระจกบานเปลือยนะครับขึ้นคล้องเกี่ยว ที่รางนะครับ สองคนนะครับช่างผม กระจกหนาสิบสองมิล temper นะครับ หนักครับ
เจ็ดสิบโลครับ
นะครับ อีกบานหนึ่งนะครับเนี่ยครับ ขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม มีตัวคีบกระจกนะครับ เป็นบานคู่นะครับอันนี้กำลังขึ้น นะครับยกนะครับ ยก นะครับยก เพื่อ ไปเกี่ยวนะครับด้านบนเนี่ยครับ
กลับไปก่อนนะ
เข้ารางนะครับ ครับเกี่ยวเข้ารางนะครับ ครับ ต้องจับไปคนหนึ่งนะครับแล้วก็ ต้องปีนยึดนะครับ ล็อกเดือย นะครับ
อ๋อ
เพื่อให้ไปอยู่ ในรางนะครับต้องทำด้วยความรวดเร็วนะครับเพราะว่ากระจกหนักนะครับผม สองคนนะครับ แล้วก็นี่ครับ พอล็อกคล้องเข้าไปก็จะเรียบร้อยแบบนี้นะครับ
สว่านสีฟ้า
ดูที่มีไกด์นะครับ มีไกด์ยึดตรงนี้นะครับแล้วก็มี กุญแจล็อกด้วยนะครับผม ครับขอบคุณครับ